สวัสดีค่ะ วัยรุ่น Lovely Roblox วันนี้เรามาอยู่กันที่ map ที่มีชื่อว่า Valentine matching outfits map นี้เนี่ยเต็มไปด้วยสีชมพูค่ะ เป็น map หวานๆเหมาะกับการเดทกับแฟนในเดือนแห่งความรัก วันนี้เรามาเดทกับน้องๆ เอฟ ซี และที่นั่งข้างๆพี่เนี่ยก็คือน้องป๊อปค่ะ เนี่ยเขาจำลองเหมือนที่เราไปเที่ยวกันเลยนะคะ มีโซนถ่ายรูปหลายจุด เมื่อกี้เหมือนเห็นเขาขับรถกันไปสองคนนะคะ ไม่รู้ไปเอารถมาจากไหน อ๋อ ระหว่างทางก็มีอวตารเสื้อผ้าให้เราด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าต้องเปย์หรือเปล่า หวานจริงอะไรจริง ในมือของเราเนี่ยมีลูกโป่งรูปหัวใจคนละใบค่ะ เปรียบเสมือนว่าหัวใจดวงนี้เราให้เธอ ชื่อแบบนี้เนี่ยเขาหมายถึงการจับคู่ในวันวาเลนไทน์ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะมีหนุ่มเข้ามาเตาะเข้ามาจีบเราหรือเปล่า ใดๆคือตรงนี้เนี่ยสวยมากเหมาะกับการทำปก ไหนใครอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวเท่าตึกแบบนี้บ้างคะ ตอนนี้น้องเคสจอยเข้ามาแล้วค่ะ พร้อมกับพ่อหนุ่มหัวเบคอนคนนี้เนี่ยเข้ามาทักทายเรา พ่อหนุ่มหัวเบคอนคนนี้เนี่ยเป็นต่างชาติเราก็ได้ say hello กลับไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มีใจ เขาจะให้เรา donate ให้เขา โทษทีนะนาย ตอนนี้การเงินเราก็สู้ชีวิต ขนาดกี่เพ้าที่ใส่มายังราคาห้า Robux เอง นี่ไงนี่ไง เจอรถแล้ว แต่มันเป็นชุดพร้อมกับอวตารค่ะ ต้องใช้ Robux ซื้อนะ Happy Valentine ค่ะ อย่าลืมให้ของขวัญกัน ด้วยการกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ